สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสาธิตการให้ค่าพิกัดทางภูมิศาสตร์แก่ข้อมูลแผนที่และการต่อภาพแรสเตอร์นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เปิดโปรแกรม ArcMap ขึ้นมานะคะ ไปที่ Catalog นะคะทำการ Connect to Folder นะคะ เพื่อเรียกงานขึ้นมานะคะ ไปที่ Lab 06 ค่ะ เลือกชั้นข้อมูลที่ลากมาที่ Display Area นะคะ ค่ะ การทำงานนี้นะคะ เราจะใช้กล่องข้อมูลที่ชื่อว่า Georeferencing นะคะ กล่องข้อมูลนี้นะคะ สามารถเอามาจากคลิกที่ Customize นะคะ คลิกที่ Toolbar นะคะ แล้วก็ไปคลิกที่ Georeferencing นะคะ แล้วก็จะปรากฏแบบนี้ค่ะ อีกวิธีนะคะ คลิกขวาบนพื้นที่ว่างนะคะ แล้วก็ไปที่ Georeferencing ได้เลยค่ะ ก็นำไปเก็บไว้ในที่ที่เราสามารถใช้งานได้สะดวกนะคะ ต่อมานะคะ ให้ไปคลิกขวานะคะ ที่ชั้นข้อมูลที่ชื่อว่า GCP Source นะคะ บนช่อง Tab of Table of Content นะคะ คลิกขวาค่ะ ไปที่ Property ไปที่ Label นะคะ แล้วก็คลิกเครื่องหมายถูกที่ Label Feature in this Layer นะคะ ต่อไปก็ไปที่ Symbol นะคะ เพื่อทำการปรับเปลี่ยนตัวอักษรนะคะ สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามใจชอบเลยนะคะ แต่อยากให้เน้นตัวใหญ่เพื่อที่ได้เห็นชัดๆนะคะ เสร็จแล้วก็กดโอเคเลยค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ไปเปลี่ยนสัญลักษณ์นะคะ เพื่อให้ง่ายต่อการที่จะทำให้จุดมันตรงกันนะคะ ต่อไปนะคะ ไปที่ไฟล์ที่ชื่อ tu_aerial นะคะ คลิกขวานะคะ ไปที่ zoom to layer ค่ะ ซูมเข้าไปที่เลข 111 ค่ะ เราจะมาเริ่มกันที่เลข 111 ก่อน จะมีช่องตรงนี้ค่ะ ซูมเข้าไปพยายามเข้าไปให้ได้กลางกึ่งกลางมากที่สุดค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ไปที่กล่องของ Georeferencing นะคะ ไปคลิกที่เครื่องมือ Add Contour Point นะคะ เสร็จแล้วมาคลิกที่ตรงกลางนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ลากไปคลิกขวาที่ GCP Source นะคะ ไปที่ Zoom to Layer เหมือนกันค่ะ แล้วก็ไปคลิกที่เลข 111 ค่ะ เอาให้ตรงกลางนะคะ ตอนนี้ก็เป็นการดึงเข้าภาพเข้ามาหากันแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะไปซูมที่ 112 บ้างค่ะ ค่ะ เหมือนเดิมเลยค่ะ ไปที่ Add Control Point นะคะ เอาให้ได้กลางมากที่สุดนะคะ แล้วก็ไปคลิกขวาที่ GCP Source นะคะ ไปที่ Zoom to Layer 112 โอเคค่ะ ต่อไป 113 ค่ะ ตอนนี้ 113 เริ่มซ้อนทับกันแล้วนะคะ เพราะว่าข้อมูลใกล้ที่จะเข้ามาตรงกันแล้วนะคะ เริ่มเลยค่ะ Add Control Point นะคะ ต่อไป คลิกขวาที่ G_error เหมือนเดิมค่ะ Zoom to Layer ไปที่ 114 ค่ะ Add Control Point นะคะ ต่อไป 115 นะคะ ทำให้ครบทั้ง 7 จุดเลยค่ะ ทำเหมือนเดิมให้ครบทั้ง 7 จุดเลยนะคะ 115 จะเห็นได้ว่าเริ่มที่จะมาอยู่ใกล้จุดกลางมากเลย เรียบร้อยค่ะ ต่อไป 116 ค่ะ Zoom to Layer นะคะ ที่ 116 Add Contour Point ค่ะ ทำวิธีเดิมเลยค่ะ ไปที่ 117 จุดสุดท้ายค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ครบทั้ง 7 จุดนะคะ ต่อไปนะคะ ไปคลิกที่ View Link Table นะคะ เพื่อดูความคลาดเคลื่อนค่ะ ค่ะ นี่นะคะ ถ้าช่องสุดท้ายนะคะ ช่อง Residual นะคะ มีเลขที่เลขหลักนะคะ มากเลขหลักหน่วยมากกว่า 1 ตั้งแต่ 1 ขึ้นไปนะคะ ถือว่ามีความคลาดเคลื่อนสูงนะคะ ต้องทำให้เลขข้างหน้าเป็น 0 นะคะ ตรงนี้เลข 3 นะคะคลิกกากบาทค่ะ แล้วก็มาดูใหม่ ขออภัยค่ะ ช่องที่เกิน 1 นะคะ เราก็ไปคลิกที่ช่องได้เลยค่ะ เลขสีฟ้านะคะ แล้วก็ไปที่ delete link ค่ะ ตอนนี้เราก็จะเหลือ 6 ช่องนะคะ แล้วก็ช่องเลข 3 มี 2 มี 3 กับ 4 นะคะ ที่ต้องทำใหม่ก็จะ delete link กระบาดออกนะคะ ช่อง 3 กับช่อง 4 นะคะ ที่ยังคลาดเคลื่อนเยอะมาก เริ่มต้นที่ช่อง 3 ก่อนนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ Zoom into layer นะคะ Add Contour Point ค่ะ เสร็จแล้วก็ไปช่องเลข 6 ต่อค่ะ ค่ะ นี่เป็นตัวอย่างนะคะ แล้วถ้าสมมุติว่าเราได้ค่าพิกัดที่ไม่เป็น 1 นะคะ น้อยกว่า 1 คือ 0 นะคะ ครบทุกทั้ง 7 ตัวแล้วนะคะ เราก็ทำการเซฟได้เลยค่ะ ไปที่ไฟล์นะคะ ไปที่ Save As นะคะ ก็เลือกไฟล์ที่จะเอาไว้เก็บเลยค่ะ กดเซฟค่ะ ค่ะไฟล์งานเราก็จะอยู่ที่นี่นะคะ ค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ